กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมอีกแล้วครับนายหัวมหาชัยครับผมเรามาพบกับไม้สวยไม้งามวันนี้โกสนครับพบนายหัวทีไรครับตอนนี้ก็โกสนแล้วครับเพราะเป็นไม้สวยงามเลยทีเดียวครับวันนี้นายหัวจะมาแนะนำต้นนี้ครับ รุ้งทองครับกับโกสนรุ้งทองสวยๆแบบนี้ครับผมนี่ฮะสีเหลืองทองอร่ามกันเลยทีเดียวครับพ่อแม่พี่น้องครับใครที่สนใจนะให้ดูกันเลยครับใบนี่ฮะใบยาวใบสวยนะฮะแล้วเป็นทรงพุ่มเลยทีเดียวครับผมนะกี่ต้นกี่ต้นก็เป็นทรงพุ่มแบบนี้ครับเราจัดเตรียมให้ท่านไว้แล้วครับผมนะกับไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวที่เป็นทรงพุ่มครับแล้ววันนี้เราจะมาดูใบยาวกันครับว่าของนายหัวนั้นมีอะไรกันบ้างครับอ่ะไปดูกันเลย แล้วก็ต้นนี้ครับผมนะสายลุงสยามครับสายลุงสยามครับใบจะออกสีแดงๆฮะสายลุงสยามนี่เป็นไม้ที่ทนแดดอีกต้นหนึ่งครับผมนะเป็นฟอร์มกอเหมือนกันเลยครับนี่ฮะสวยงามแบบนี้ให้ดูก่อนเลยครับของเราอยู่ในกระถางแปดนิ้วแบบนี้ครับความสวยความงามครับนะสายลุงสยามนั้นจะออกสีแดงๆครับ อันนี้ทนแดดฮะทนแดดเขาสามารถออกแดดได้ครับผมนะใครที่สนใจใบยาวครับต้นนี้ฮะสีแดงๆแบบนี้สวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวครับต้นนี้เขาเรียกว่าสายลุงสยามครับนะความสวยความงามนั้นก็เด่นชัดเลยทีเดียวครับกับสีของเขาที่ว่าเป็นสีแดงครับผมนะนี่ฮะแล้วก็เป็นไม้ที่โตไวอีกต้นหนึ่งครับผมนะที่เราอยากนำเสนอให้เห็นถึงความสวยความงามของเขาหลายคนนั้นเอาสายลุงสยามครับผมนะไป ประดับรั้วบ้านครับเป็นรั้วหน้าบ้านได้เลยทีเดียวครับกับสายลุงสยามต้นนี้ครับใบยาวที่สวยงามอีกต้นหนึ่งครับอ่ะเจอกับต้นต่อไปเลยครับ กับต้นนี้เลยครับผมนะ เพชรสายรุ้งครับเพชรสายรุ้งนี่ความสวยความงามเห็นไหมฮะสวยงามแบบนี้เลยครับต่างกับสายรุ้งสยามตรงไหนในหัวนะดูคล้ายๆใบคล้ายๆสายรุ้งสยามอ่อมมาเรามาดูกันครับว่าเพชรสายรุ้งกับสายรุ้งสยามต่างกันตรงไหนครับ เพชรสายรุ้งนะครับเพชรสายรุ้งนี่ใบเขาจะยาวกว่าสายรุ้งสยามครับนี่ฮะสีนี่ใกล้เคียงกันครับแต่ลักษณะใบนะจะยาวกว่าสายรุ้งสยามครับเนื่องจากว่าสายรุ้งสยามเนี่ยใบเขาจะสั้นกว่าครับแล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยสายรุ้งสยามจะหนาแน่นกว่าครับนะแล้วก็ความโตไวนะพอๆกันเลยครับแต่ว่าความยาวของใบครับนะใครที่ชอบชอบสายใบยาวครับผมนะสายรุ้งสยามนะ เพชรสายรุ้งนี่ความสวยความงามแบบนี้เลยฮะเห็นไหมฮะใครที่ชอบสายใบยาวครับผมนะใบใกล้เคียงกันแบบนี้ครับกับเพชรสายรุ้งนั้นก็ซื้อกันไปเป็นคู่เลยทีเดียวครับไปไว้ที่บ้านจัดให้สวยงามเลยทีเดียวนี่สายรุ้งสยามก็เหมือนกันครับนะใบจะเล็กกว่านะฮะใบเขาเนี่ยจะสั้นกว่า เพชรสายลุงนะครับผมนี่เพชรสายลุงนี้ใบจะยาวกว่าครับแล้วใบเนี่ยก็พอๆกันเลยครับผมนะ <laughs> บางทีเราจำสับสนกันเหมือนกันครับพี่น้องครับนะความสวยความงามนั้นแตกต่างกันเห็นได้ชัดครับว่าใบสั้นกับใบยาวครับแล้วก็ใบบิดเป็นเกลียวฮะส่วนนี้ฮะสายลุงสยามนั้นใบตรงขึ้นมาครับแบบนี้ครับเป็นใบยาวฮะตระกูลใบยาวนะความสวยที่แตกต่างสวยงามเลยทีเดียวครับผมนะไปเลี้ยงกันเป็นคู่เลยครับใครที่สนใจนะพี่น้องก็นั่นแหละฮะความสวยความงามที่เลือกกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็สวยนู้นก็สวยไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับผมนี่ฮะบิดเป็นเกลียวแบบนี้เลยทีเดียวฮะเพราะใบเขายาวใบเขาสวยกันเลยทีเดียวพี่น้องครับนะใครที่สนใจก็เอาต้นต่อไปมา
ต้นต่อไปครับผมนะ ว่านายหัวมีอะไรให้ชมอีกครับกับใบยาวฮะ อ่ะเจอใบยาวอีกต้นหนึ่งครับผมต้นนี้เป็นทานทองครับทานทองนี่ใบยาวฮะใบบิดใบเกลียวแบบนี้ครับสีเขาเนี่ย นะออกสีเหลืองๆนะครับผมนะเหลืองไปยังเอ่อส้มๆนะฮะสวยงามเลยทีเดียวครับทานทองฮะนี่น้องยังไม่กัดสีเต็มที่พอกัดสีเต็มที่นี่น้องเขาจะสวยเลยครับดูกระดูกเขาสิครับแหมเป็นสีชมพูสวยงามแบบนี้ครับนะต้นนี้ทานทองครับผมทานทองนะทานแปลว่าสายน้ำครับผมทองก็ทองนี่แหละครับนะสายน้ำสีทองโอ้โหเท่ไหมฮะไปไว้ที่บ้านเรานะฮะสายน้ำสีทองต้นนี้ครับผมนะใครที่รับก็ดูฮะนี่ฮะใบยาวใบสวยกันแบบนี้เลยครับกับทานทองฮะนี่วันนี้โชว์ใบยาวโดยเฉพาะเลยฮะเนี่ยเรามาดูใบต้นต่อไปเลยทีเดียว แล้วก็นี่ครับผมนะใบยาวใบสวยแบบนี้ครับราศีธนูครับแหมพี่ธันวาไม่ต้องมาฮะมาแต่ราศีธนูก็พอครับผมนะ <laughs> นี่ราศีธนูครับใบยาวๆแบบนี้ครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับนะใบปกลงนะไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆให้น้องได้เลยครับราศีธนูนี่เขาจะยาวเฟื้อยแบบนี้ฮะแล้วก็เราทำกิ่งสาขาให้แล้วนะครับผมนะเนี่ยมีสองกิ่งด้วยกันครับต้นนี้ฮะแล้วก็หลายๆต้นนะฮะเป็นกิ่งแบบนี้ฮะเราเลือกกิ่งที่สวยฮะต้นที่สวยให้เลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ราศีธนูครับราศีธนูเนี่ยใบเขาจะยาวห้อยลงมาแบบนี้ครับพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วนะนี่ฮะขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วได้เลยครับต้นนี้ใบยาวครับผมนะใครที่สนใจใบยาวครับนะก็โทรหานายหัวนะครับนะตามเบอร์โทรข้างบนได้เลยใครที่ยังไม่ติดตามครับติดตามได้เลยนะฮะเพื่อที่จะเห็นไม้สวยไม้งามใบยาวครับผมนะใครสนใจในเรื่องของไม้ใบยาวครับกับโกสนสวยๆแบบนี้ครับนะเป็นไม้มงคลกันเลยทีเดียวฮะราคานั้นก็โทรตามเบอร์โทรนะพี่น้องนะไม่ต้องแจ้งในนี้แล้วกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะกับไม้ใบยาวแบบนี้ครับนะความสวยความงามนั้นนะฮะใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาครับหรือว่าใครชอบหลายๆแบบครับก็เอาไปทุกแบบเลยแล้วกันพี่น้องฮะตามที่เราโชว์เลยครับที่จริงไม้ใบยาวเนี่ยเขามีเยอะแยะตาแปะไปหมดเลยครับผมนะแต่เราเอามาโชว์สักห้าอย่างก่อนวันนี้พี่น้องฮะเพื่อให้เห็นว่าไม้ใบยาวนั้นมีมากมายครับแล้วก็สวยเลยทีเดียวครับใครที่สนใจก็เหมือนที่บอกครับนะแอดไลน์ตามเบอร์โทรนายหัวได้เลยครับผมไม้แต่ละต้นนะครับที่เราคัดมาฮะเราคัดเกรด double A มาให้นะครับผมใครที่สนใจต้นไหนก็เลือกเลือกเอาแล้วกันฮะแอดไลน์มาแล้วคุยกันได้ครับผมนะเรายินดีจัดส่งทั่วไทยไปทั่วประเทศครับราคาเป็นกันเองกันเองครับผมนะไม้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับเราก็ คัดเกรดคัดสรรมาให้อย่างดีครับพร้อมที่จะเสิร์ฟถึงมือท่านแล้วครับถึงบ้านท่านแล้วครับใครที่ชอบโกสนฮะรีบโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรที่มีนี้ได้เลยครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม